มีข้อมูลเกี่ยวกับวัดแห่งหนึ่งที่น่าทึ่งมาก ชื่อว่าวัดเมืองปอนที่อำเภอขุนยวม
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยใหญ่เลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาคุยกันค่ะว่าอะไรที่ทำให้วัดแห่งนี้มันพิเศษ
ใช่เลยครับ คือต้องบอกว่าวัดนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาแต่มันเหมือนเป็นเอ่อแคปซูลเวลาของวัฒนธรรมไทยใหญ่เลยครับ
อืม
เรื่องราวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเนี้ยถูกบันทึกไว้ในทุกส่วนของที่นี่เลย
โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มแกะรอยกันเลย ประวัติการก่อตั้งนี่ก็น่าสนใจมากแล้ว
ครับ
ข้อมูลบอกว่าเริ่มสร้างปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบ โดยผู้นำชุมชนตอนนั้นคือพระยาน้อยศรีไพศาล
อืม
ร่วมกับคหบดีนายจองหม่อง
ใช่ครับ
แต่แต่จุดที่ฉันว่ามันน่าสนใจกว่านั้นคือ ข้อมูลอีกส่วนบอกว่าเชาจ้ายปี สามสามเก้าเจ็ด
อ๋อ
คือ สิบ กว่าปีก่อนหน้านั้นอีก
ฮะ
เขาเริ่มสร้างจองพารา หรือว่าหอสวดมนต์กันขึ้นมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมาก
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกเราว่าจิตวิญญาณของชุมชนนะครับ มันก่อตัวขึ้นมานานมากแล้ว ก่อนที่วัดจะมีสถานะเป็นทางการด้วยซ้ำ
อ๋อ คือมาจากชาวบ้านล้วนๆเลย
ใช่ครับ แล้วแนวคิดเรื่องการรวมศูนย์นี่แหละครับ มันสะท้อนออกมาในสถาปัตยกรรมได้แบบชัดเจนมาก
หมายถึงการที่เขาเอาทุกอย่างมารวมไว้ในอาคารหลังเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ฉันเห็นในข้อมูลว่า วิหาร กุฏิ แล้วก็ศาลาการเปรียญถูกสร้างเป็นอาคารเดียวกันหมดเลย
นั่นคือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของวัดนี้เลยครับ
มันแปลกดีนะคะ ปกติเราจะเห็นแยกกันเป็นหลังๆ
ครับ การออกแบบ all in one แบบนี้อาจจะมาจากเหตุผลด้านการใช้สอย หรืออาจจะสื่อความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น ว่าทุกกิจกรรมของสงฆ์และชุมชนคือเรื่องเดียวกัน
อืม ไม่ได้แยกจากกัน
ใช่ครับ แล้วรายละเอียดงานช่างนี่คือสุดยอดมากนะ หลังคาไม้ที่ซ้อนกันสองชั้น แล้วก็มีการประดับด้วยโลหะฉลุลาย
ค่ะ
มันคือศิลปะชั้นสูงของชาวไทยใหญ่ ที่สะท้อนความศรัทธาเลยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ แต่ว่ามันมีอีกอย่างที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ในขณะที่ตัวอาคารหลักหลังนี้ได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ข้อมูลที่เรามีกลับบอกว่าเจดีย์ของวัดอยู่ในสภาพที่ เออทรุดโทรมมาก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กัน
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นการที่อาคารยังอยู่ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวจะอยู่ครบถ้วน สิ่งที่มาเติมเต็มตรงนี้คือสมบัติอีกชิ้นหนึ่งของวัดครับ
คัมภีร์โบราณภาษาไทยใหญ่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ทำฉันทึ่งมากเลย คือมันไม่ใช่แค่คัมภีร์ธรรมะทั่วไปใช่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือต้องเรียกว่าเป็นหอจดหมายเหตุของชุมชนเลยก็ว่าได้
โห
ในนั้นไม่ได้มีแค่คำสอน แต่ยังบันทึกรายชื่อเจ้าอาวาสไว้ครบทั้ง สิบหก รูป ตั้งแต่รูปแรกคือพระอาคงในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด
ตั้งแต่ตอนสร้างจองพาราเลย
ใช่ครับ มาจนถึงปัจจุบันคือพระครูอนุวัตรสมณคุณ มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าศูนย์กลางแห่งนี้ไม่เคยขาดตอนเลย
อย่างนี้ก็แปลว่าวัดเมืองปอนไม่ใช่แค่ศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ แต่เป็นเหมือนแบบฮะแบบฮาร์ดดิสก์ที่เก็บความทรงจำของชุมชนเลยนะคะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีครับ
ทั้งสถาปัตยกรรมและคัมภีร์ต่างก็เล่าเรื่องเดียวกันคือเรื่องของความสามัคคี
ใช่ครับ และนี่ก็นำเรากลับไปสู่คำถามเรื่องเจดีย์ที่ทรุดโทรมที่เราคุยค้างไว้
ค่ะ
สิ่งที่น่าขบคิดสำหรับผู้ฟังก็คือ ในเมื่อเรามีหลักฐานที่ยังคงบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างแข็งแรง ทั้งตัววิหารและคัมภีร์
อืม
แต่การปล่อยให้สัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่ง อย่างเจดีย์ค่อยๆเสื่อมสลายไป
ค่ะ
มันจะส่งผลยังไง
นั่นสิครับ มันจะส่งผลต่อความทรงจำและอัตลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ในระยะยาวยังไง
หรือบางที
หรือบางทีชุมชนอาจจะกำลังเลือกว่าจะจดจำประวัติศาสตร์ส่วนไหน และจะปล่อยให้ส่วนไหนเลือนหายไปกับกาลเวลา